สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของ สถิติหวยสองตัวล่างแล้วก็สองตัวบนนะครับซึ่งอันนี้เป็นส่วนของหวยที่จะออกวันที่สิบหกกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ นะครับส่วนเลขซึ่งผมทำไว้กลุ่มนี้กลุ่ม เสี่ยงโชคแบบเดี่ยวหกสามสองนะครับแล้วก็วงเล็บด้วยสี่ นะครับแล้วก็ อาจจะนำมาจับคู่กันได้เลยนะครับตามมุมดาวนะครับหรือเป็นมุมดาวผสมกันนะครับส่วนอันนี้เป็นมุมดาวแยกนะครับก็จะมี เลขที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะเป็นสองหก แล้วก็ในส่วนสถิติเนี่ยตอนนี้ดูสองตัวบนสถิติตัวไหนออกมากที่สุด หมายเลขสาม หมายเลขสามนี่ออกสิบเก้าครั้งนะครับสองตัวบนก็คือ อยู่ในกลุ่มนี้หมายเลขสามสิบเก้าครั้ง ศูนย์ออกสิบเจ็ด นะครับ สิบหกครั้งก็คือหมายเลขสองก็แปลว่าสองกับสามอ่ามีเกณฑ์สอง สาม นะครับสอง สาม สาม สอง ถ้ามารวมกันก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันอันนี้นะครับ ส่วนตามสถิตินะก็คืออันดับที่ อันดับที่สามแล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนศูนย์เป็นอันดับ ที่สองอันนี้คือสอง สองตัวบนวันอาทิตย์นะทีนี้มาดูสองตัว ล่าง ของวันอาทิตย์นะครับสองตัวล่างวันอาทิตย์ตัวที่มากที่สุดก็คือ หมายเลขเก้า นะครับ หมายเลขเก้า แล้วก็ลองมามีสามตัวนะครับคือมี มีแปดมีหก มีศูนย์นะครับศูนย์ก็จะไปสอดคล้องกับข้างบนนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันดับสอง แล้วก็ตัวเลขที่ตามมาก็คือหนึ่ง อ่าข้างล่างก็มีหนึ่งแต่ยังไงข้างล่างก็ยังมีหก เก้าเห็นไหมครับ ออกถึงสี่ครั้ง แล้วก็ศูนย์ หก อ่าศูนย์ หก หก ศูนย์อันนี้ก็ออกเยอะศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ก็แปลว่าหก นะครับ หกมีโอกาสมาได้ทั้งข้างล่างข้างบน ตามสถิตินะส่วนของผมก็ตามมุมดาวตรงนี้ วัดกันตามมุมดาวเป็นสถิติ แล้วเลขที่เคยออกเคยดูซิมีเลขอะไรมั่งซึ่งผมทำไว้ให้อย่างนี้หก หก สาม หก สี่ สาม สาม สอง สอง สาม สอง สี่ หก สาม หก สี่มีไหมฮะหก สาม หก สี่ มีแต่หก หกนะครับ สอง สามเคยมีหนึ่งครั้งสอง สาม แล้วก็ เป็นสอง ศูนย์หรือหก สองอ่าหก สองออกตรงนี้นะครับ หก สอง สอง หก หก สองอันนี้รวมเป็นหก สองก็ได้นะอีกเลขอีกชุดหนึ่งถ้าจะเป็นหก สอง สอง หกก็คือตรงนี้ ก็เคยออกตรงนี้ด้วยนะครับ สถิติเลขก็ตามนี้เลยนะครับให้ดูตามนี้ก็คือหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าออกสิบแปดครั้งเลยนะหมายเลขเก้าอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้ถ้าหกเยอะ นะครับนำเป็นเก้าหกหรือเก้าสอง ถ้าสามเยอะหรือสองเยอะนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน หกสองเก้าสองอย่างนี้นะครับสองเก้าเก้าสองอ่ากลุ่มนี้เซตนี้ หรือแปดเยอะแปดเป็นอันดับที่ ที่สามก็คือ สองแปดสองเก้าสองหกกลับกันเป็นหกสอง หกสองเก้าสองแปดสองหรือเก้าหกหกเก้า นะครับหรือหกแปดแปดหก ได้เกณฑ์ตรงนี้หมดนะครับแต่ฟาร์มโดดเด่นผมให้เป็นหกนะหกเพราะหกเป็นมหาอุด กับตำแหน่งดาวสองนะครับดาวสอดแทรกก็คือสามกับสี่ จะนำมาจับคู่ตามนี้ก็ได้นะครับดูเป็นสถิติไว้แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ สองตัวบนวันอาทิตย์ดูไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าชอบศูนย์ถ้าศูนย์เยอะก็เล่นศูนย์ได้ศูนย์หกก็เล่นได้ออกถึงสามครั้งศูนย์หก หกศูนย์ หกศูนย์ออกหนึ่งครั้ง ศูนย์หกออกสามครั้งนะครับ ก็ดูอันนี้เป็นเลขตัวแนวของผมนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับประกอบกับสถิติด้วยนะครับอันนี้ที่ผมตัดออกมาอันนี้เป็นดาวมุมดาวคู่ผสมนะผสมมุมดาวกันเอาเลขมุมสองมุมดาวเด่นๆมารวมกันแต่อย่างนี้เป็นมุมดาวแยกที่ชัดเจนมากนะครับอย่างเช่นสองหกในมุมเดียวกันเลยนะครับ สองหก สองเก้า สองแปด หักแล้วก็ กลับเลขกันเอาเองแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็มาคุยกันสั้นๆประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคน ถูกหวยรับวันวาเลนไทน์แล้วกันนะครับก็สวัสดีครับเดี๋ยวแคปหน้าจอเก็บกันไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ